สวัสดีครับผมเกียร์นะครับในช่อง Gear Pannawat ถ้าเราเจอกันคลิปนี้คลิปแรกฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับจะได้เจอกันบ่อยๆวันนี้เนี่ยผมมีหัวข้อหนึ่งเกี่ยวกับการออกกำลังกายอีกแล้วมาพูดคุยกับทุกคนซึ่งเป็นหัวข้อที่เจอบ่อยมากในสังคมการออกกำลังกายทุกวันนี้นะหมายถึงทุกวันนี้เจอบ่อยมากจริงๆแล้วก็น่าจะเจอมานานและเจอมาบ่อยอยู่ตลอดนะคำถามนี้คำถามนั้นเนี่ยมันมีอยู่ว่าอยากออกกำลังกายแต่ไม่ได้อยากตัวใหญ่จนเกินไปไม่อยากกล้ามใหญ่เกินไปมีวิธีการออกแบบไหนซึ่งช่วงนี้เนี่ยเจอบ่อยเป็นพิเศษครับผมในกลุ่มสังคมของคนที่เขาออกกำลังกายช่วงนี้ community ในกลุ่มเฟซในกลุ่มไลน์หรือว่าในไหนก็ตามช่วงนี้เนี่ยเขาจะแบ่งเป็นแบบกลุ่มมันเยอะขึ้นมันมีกลุ่มแบบอย่างโปรกลุ่มคนที่ใช้ยาเป็นแบบใช้ยาเป็นกิจจลักษณะอยู่ตลอดเรียนรู้เรื่องยาแล้วก็กลุ่มคนที่ เป็นมือใหม่กลุ่มคนที่เป็นมือใหม่แล้วก็กลุ่มคนที่ออกมานานแล้วแต่ว่าเป็นสายธรรมชาติไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องอนาบอลิกเลยมันมีหลายสายมันมีหลายกลุ่มช่วงนี้เนี่ยกลุ่มคนที่ออกกำลังกายมีหลายกลุ่มมากๆซึ่งกลุ่มมือใหม่ก็จะเป็นกลุ่มที่เยอะที่สุดอยู่แล้วเป็นปกติซึ่งเขามักจะยิงคำถามเข้ามาเขามักจะยิงคำถามเข้ามาซึ่งคนที่ออกกำลังกายอยู่แล้วก็มีหน้าที่ตอบคำถามมีหน้าที่แนะนำเราอย่างแนะนำอยู่แล้วซึ่งคำถามที่เจอบ่อยในช่วงนี้ก็เหมือนที่บอกไปแล้วอยากเล่นกล้ามแต่ไม่อยากตัวใหญ่จนเกินไปไม่อยากกล้ามใหญ่จนน่ากลัวทำยังไงโอเคถ้าอยากจะให้ตอบแบบตรงๆเลยนะอยากจะตอบแบบตรงๆเลยคือคุณไม่ต้องกลัวคุณไม่ต้องกลัวว่ากล้ามของคุณจะใหญ่จนเกินไปเพราะการที่กล้ามมันจะใหญ่การที่กล้ามมันจะขยายจนใหญ่เกินไปจนน่ากลัวมันไม่ง่ายมันไม่ง่ายเลยครับผมอยากให้คุณโฟกัสวิธีการออกกำลังกายที่ถูกต้องวิธีการกินที่ถูกต้องวิธีการ สร้างกล้ามเนื้อที่ถูกต้องไปศึกษาวิธีการทำงานของกล้ามเนื้อไปศึกษาว่ากล้ามเนื้อมัดนี้ทำงานยังไงไปศึกษาว่าหัวไหล่เนี่ยมันขยับยังไงไปศึกษาเรื่องพื้นฐานแบบนี้ดีกว่าที่จะมาคิดว่าไม่อยากกล้ามใหญ่เกินไปทำยังไงถ้าแบบนี้เนี่ยเราตอบยากเหมือนคนที่ออกกำลังกายอยู่แล้วเนี่ยตอบยากแล้วก็จะมีอารมณ์ที่ แบบอารมณ์มันสวิงอยู่ในหัวว่าเราจะตอบคำถามแบบนี้ยังไงดีแต่สำหรับผมผมเข้าใจนะผมเข้าใจคนที่ถามมาและผมก็เข้าใจคนที่อยากจะตอบแต่ไม่รู้เขาจะตอบยังไงผมเข้าใจทั้งสองฝ่ายเลยสำหรับคนที่ถามมานะถ้าคุณแบบกลัวกล้ามใหญ่จริงๆผมเข้าใจคุณว่ามันอาจจะน่ากลัวเพราะตอนนี้เนี่ยคนในกลุ่มออกกำลังกายมันเยอะมากบางคนเนี่ยแบบเป็นนักแข่งเดี๋ยวคนนู้นโพสเดี๋ยวคนนี้โพสคนนู้นกล้ามใหญ่มากคนนี้ก็กล้ามใหญ่มากเดี๋ยวอีกวันต่อมาคนนั้นโพสจะไปแข่งในเดือนหน้าอะไรแบบนี้แบบเยอะมากๆเลยซึ่งมันอาจจะทำให้คุณเห็นเยอะแล้วแบบเฮ้ยกล้ามแบบคนกล้ามใหญ่มันมีเยอะมันมีเยอะกว่าเดิมมากๆอาจจะทำให้คุณคิดว่ากล้ามแบบนั้นเนี่ยมันมาง่ายซึ่งจริงๆแล้วการที่มีคนกล้ามใหญ่มากขึ้นเนี่ยไม่ได้แปลว่ากล้ามมันจะมาง่ายนะครับคือทุกวันนี้เนี่ยคนกล้ามใหญ่มันมีเยอะขึ้นเพราะว่าการเพาะกายมันได้รับความนิยมขึ้นนิดหน่อยเทคโนโลยีการออกกำลังกายเทคโนโลยีเกี่ยวกับความรู้วิทยาศาสตร์การกีฬามันก้าวหน้ากว่าเดิมคนหุ่นดีมากขึ้นกว่าเดิมซึ่งแน่นอน อาจจะสะดวกกว่าสมัยก่อน การที่คนเราจะทำให้ตัวเองหุ่นดีขึ้นมาได้ มันอาจจะง่ายกว่าสมัยก่อน แต่มันไม่ง่ายแน่นอนครับผม โดยรวมแล้วมันยังถือว่าเป็นเรื่องที่ยากอยู่ ซึ่งถ้าคุณอยากได้คำตอบของเรื่องนี้จริงๆ ถ้าคุณเป็นคนที่กลัวจริงๆ อยากได้คำตอบจริง มีวิธีการออกกำลังกายแบบไหนมั่ง ให้ตัวไม่ใหญ่จนเกินไป ผมขอแบ่งเป็น 2 กรณีก็แล้วกันนะ กรณีแรกคือคุณเป็นคนที่ผอมมาก่อน และกรณีที่ 2 คือคนเป็นคนที่ตัวใหญ่หรือว่าอ้วน ถ้าคุณเป็นคนที่ผอมมาก่อน เป็นมือใหม่ เริ่มด้วยการผอม ไม่ต้องกลัวกล้ามใหญ่จนเกินไปเลยครับ เพราะกล้ามของคุณมายากแน่นอน กล้ามของคุณเนี่ยมันขึ้นยากแน่นอน เดี๋ยวผมยกตัวอย่างผมเลย ผมเนี่ยเป็นคนที่ผอมมาก ท่อนแขนท่อนขาผมยาวมาก ซึ่งกล้ามเนื้อผมคิดว่ามันก็เยอะพอสมควรแล้ว มันก็เยอะในระดับหนึ่งแล้ว แต่โดยรวมมันก็ยังเล็ก โดยรวมมันก็ยังเล็กอยู่ เพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ผอมมากเมื่อก่อน ท่อนแขนท่อนขาผมเนี่ยมันยาว ซึ่งถามว่ามันใหญ่ขึ้นได้ไหม มันทำให้กล้ามเนื้อเต็มแบบตัวใหญ่มากๆกว่านี้ได้ไหม ได้แน่นอนครับผม แต่ถามว่ายากไหม ยากครับผมยากแน่นอน ถ้าคุณเป็นคนที่ผอมมาก่อน เริ่มจากการผอม ไม่ต้องกลัวกล้ามใหญ่เกินไปครับผม กลัวว่ากล้ามของคุณจะไม่ขึ้นดีกว่า กลัวว่ากล้ามของคุณจะขึ้นช้า กลัวว่ากล้ามของคุณจะไม่ขึ้นแบบนั้นมันดูมีเหตุผลมากกว่ามันดูมีเหตุผลมากกว่า ส่วนถ้าคุณเป็นคนที่อ้วน ถ้าคุณเป็นคนที่ตัวใหญ่ คุณอาจจะมีมวลกล้ามเนื้อที่เยอะกว่าคนอื่น คุณออกกำลังกายแบบตอนแรกๆเนี่ย คุณอาจจะรู้สึกว่าทำไมเราตัวใหญ่จังวะทำไมเราดูมีกล้ามเนื้อนะแต่เราตัวใหญ่มากๆ เราไม่ได้อยากตัวใหญ่แบบนี้ เรามีวิธีการออกกำลังกายแบบไหน ถ้าจะให้ผมแนะนำนะ ผมจะแนะนำว่าคุณออกกำลังกายดีแล้ว คุณออกกำลังกายมาดีแล้ว ถ้าคุณเป็นคนอ้วนแล้วรู้สึกว่าออกไปออกมาแล้วรู้สึกว่าตัวเองตัวใหญ่มากกล้ามใหญ่มาก แสดงว่าคุณออกกำลังกายได้ถูกต้องและมีประสิทธิภาพมาก แต่ถ้าคุณไม่ได้อยากตัวใหญ่แบบนั้นล่ะ เป้าหมายของคุณอยากตัวเล็ก ซึ่งเป้าหมายเนี่ยไม่มีผิดไม่มีถูก คุณเป็นคนตัวใหญ่มาก คุณก็ไม่ผิดที่อยู่ๆคุณอยากจะตัวเล็ก เพราะเป้าหมายของคุณ คุณไม่อยากเป็นแบบเดิม คุณอยากจะเป็นคนที่ตัวเล็ก ไม่ได้อยากเป็นคนตัวใหญ่ ถามว่าทำได้ไหม จากหุ่นที่ล่ำๆแบบเพิ่งออกกำลังกายมาแบบตัวบวมๆบวมทั้งไขมันบวมทั้งกล้ามเนื้อนะตัวใหญ่มากทำให้ตัวเล็กลีบลงมาได้ไหม ได้ครับผมได้ครับผม คุณอาจจะต้องปรับเปลี่ยนวิธีการออกกำลังกาย คุณอาจจะต้องปรับเปลี่ยนวิธีการกินไขมันน้ำตาลโซเดียมอะไรแบบนี้ พวกนี้อาจจะต้องตัดออกไป ซึ่งคุณอาจจะต้องกินอาหารที่คลีนกว่าเดิม ถ้าคุณอยากตัวเล็กลงจริงๆนะถ้าคุณอยากตัวเล็กลงจริงๆคุณต้องกินอาหารที่คลีนกว่าเดิมแคลอรี่ที่คุณรับเข้าไปเนี่ยจะน้อยกว่าเดิม ซึ่งถ้าคุณทำได้คุณก็จะตัวเล็กลงได้ตามเป้าหมายนะ คุณต้องไปศึกษาด้านโภชนาการ สมมติคุณตัวใหญ่มากๆ คุณต้องการพลังงานแบบ 2,800 ถึง 3,000 ต่อวัน สมมติว่านี่ในกรณีตัวใหญ่แล้วนะแบบ 2,800 ถึง 3,000 ต่อวัน ถ้าคุณกินแบบ 2,500 ได้ ถ้าคุณกินแคลอรี่ที่มันน้อยกว่าการใช้ได้ คุณกิน 2,300 2,400 2,500 แต่ว่าคุณใช้แบบเกือบ 3,000 คุณก็จะค่อยๆตัวเล็กลง ค่อยๆตัวเล็กลง มันเป็นหลักการง่าย ๆ การที่แคลอรี่เข้าออกในร่างกายเรา ถ้ามันเข้าไปมากกว่าที่ใช้เราตัวใหญ่ขึ้น ถ้ามันเข้าไปน้อยกว่าที่ร่างกายใช้เราตัวเล็กลง มันเป็นหลักการง่าย ๆ ของแคลอรี่ในร่างกายนะ ลองไปศึกษากันดูสำหรับมือใหม่ สรุปนะครับ ถ้าคุณเป็นมือใหม่และคุณมีคำถามนี้อยู่ในหัว ไม่อยากกล้ามใหญ่จนเกินไป ออกกำลังกายแบบไหนดีสำหรับผมนะแนะนำไปตรงๆเลยคือคุณอย่าเพิ่งไปโฟกัสประเด็นนี้ไปโฟกัสประเด็นพื้นฐานดีกว่าหรือว่าไปหาข้อมูลเรื่องการทำงานของกล้ามเนื้ออะไรแบบนี้ดีกว่ามันจะทำให้คุณไปถึงเป้าหมายได้ง่ายกว่าแต่ถ้าคุณยังมีความคิดแบบนี้อยู่อีกแบบถึงจะได้ยินคำพูดก่อนหน้านี้ไปแล้วแต่ยังมีความคิดว่าไม่อยากกล้ามใหญ่อะมันน่ากลัวไม่อยากใหญ่จนเกินไปคุณก็ศึกษาเรื่องแคลอรี่แล้วก็กินแคลย้ายเกินต่อวันทำให้คุณตัวเล็กลงเรื่อยๆตัวเล็กลงเรื่อยๆคุณก็สามารถคงสภาพของคุณโดยที่ตัวของคุณไม่ใหญ่จนเกินไปได้เหมือนกันแล้วการออกกำลังกายล่ะออกยังไงก็ออกตามเป้าหมายครับผมถ้าคุณอยากเป็นคนตัวเล็กคุณอาจจะเล่นน้ำหนักที่ไม่ต้องเยอะมากก็ได้เล่นน้ำหนักน้อยๆแต่เล่นจำนวนเรปหลายครั้งเล่นจำนวนครั้งแบบถี่ๆเล่นเยอะๆแต่ว่าคุณอาจจะไม่ต้องยกหนักอะไรมากมายถ้าคุณมีเป้าหมายคือการที่คุณตัวเล็กนะคุณก็ออกกำลังกายเล่นเวททั่วไปนี่แหละครับส่วนใหญ่มันจะอยู่ที่อาหารการที่คุณจะมีร่างกายแบบไหนเนี่ยปัจจัยหลักๆมันอยู่ที่อาหารคุณต้องไปคุมการกินของคุณอยากตัวเล็กลงก็ตัดหวานตัดมันตัดแคลอรี่ให้น้อยลงง่ายสุดเลยพูดให้ง่ายสุดตัดแคลอรี่ให้น้อยลงโอเคครับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผมหวังว่าสิ่งที่ผมพูดไปจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนนะครับวันนี้เนี่ยผมดีใจที่ได้มาพูดคุยกับทุกๆคนนะวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนถ้ารู้สึกว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ผมฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ฝากกดแชร์ให้กันด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผม